หลายๆพื้นที่นะครับ ช่วงนี้ก็ปิดหน้ายางกันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะให้น้ำยางนะครับเขาไปเลี้ยงใบให้ใบเขียวเร็วขึ้น ให้โตเร็วขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่าน้ำยางไม่ไหลแล้วนะครับ นั่นคือปัญหาที่มันเกิดณตอนนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันดีสำหรับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังกรีดณตอนนี้นะครับ ก็คือราคายางเนี่ยกำลังกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆ แล้วหลายพื้นที่นะครับก็ราคา สามสิบ บวกนะครับ ซึ่งมันเป็นช่วงนะครับช่วงที่วิกฤตของใครหลายๆคนนะครับ แต่มันเป็นช่วงที่ทำให้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสของใครหลายๆคนด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวสวนยางทุกๆคนนะครับ แล้วมาดูกันบ้างนะครับว่าที่สวนของผมนะครับที่กรีดผ่าแล้งมาห้าปีแล้วเนี่ยนะครับยางโทรมหรือเปล่าหรือว่าปิดหน้ายางกันหรือยังนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ สวนเราก็กรีดผ่าแล้งมาแล้วห้าปีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราใช้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของอะมิโนพลัสมาโดยตลอดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มาทานะครับ ทาแล้วก็ของเราตอนนี้ทำเป็นสูตรเข้มข้นนะครับ สามารถที่จะพ่นได้ด้วย แล้วก็ทาได้ด้วยในขวดเดียวกัน แต่ตอนนี้กำลังนะครับกำลังดูคุณภาพอยู่นะครับ ว่ามันจะสามารถที่จะเข้ากันได้หรือเปล่านะครับสำหรับสิ่งที่เราจะใช้พ่นแล้วก็ใช้ทานะครับ มันเป็นสูตรเข้มข้นสูตรพรีเมียมนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์น้ำยางครับเข้มข้นขึ้นกว่าสูตรเดิมนะครับ เพราะว่าเราเพิ่มสารอาหารเข้าไปนะครับทำให้ปริมาณของน้ำยางมีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วตัวของ เอ็น พี เค ที่เราเพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันช่วยในการสร้างใบให้เขียวไวขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวของกรดอะมิโนของเรานะครับ เราช่วยในการกระตุ้นให้การสร้างคลอโรฟิลล์นะครับในต้นยางพาราหรือว่าต้นพืชทุกชนิดนะครับ เมื่อสร้างคลอโรฟิลล์ได้นะครับ ใบเขาเขียวเข้มขึ้น เขาก็จะให้ปริมาณน้ำยางที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำยางเพิ่มมากขึ้นแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะพัฒนาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับสูตรนี้ยังไม่ได้ออกจำหน่ายนะครับ เราขอขอเวลาสักนิดนึงนะครับในการดูคุณภาพนะครับว่าการพ่นด้วยแล้วก็ทาด้วยเนี่ยสามารถที่จะให้ปริมาณของน้ำยาง แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำยางเนี่ยดีหรือเปล่าแล้วมันสามารถที่จะเสถียรหรือเปล่านะครับ นี่คือน้ำยางมีดหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็ยังยังไม่หยุดไหลนะครับ ดูความเข้มข้นของเขานะครับ แล้วก็มีดหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ว่าสูตรนี้อะมิโนพลัสสูตรเข้มข้นนะครับอะมิโนพลัสทูเนี่ยนะครับที่เราช่วยให้ใบเขาเขียวขึ้นไวแล้วก็ให้ได้น้ำยางเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับ จะออกมายังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ